สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้นะครับน้องหลับนะครับ ท่าใหม่นะครับท่าแรกเลยนะครับ ตั้งแต่น้องคลอดมานะครับ เป็นท่านี้นะครับ สาวน้อยคนสวย นี่หลับนะครับ ดูหูนะครับ สาวน้อย100 กิโลนะครับ <laughs> สาวน้อย100 ชุดแล้วนะครับนี่ ดูหลับเฉยเลยนะครับ หลับ หลับปุ๋ยเลย กินแล้วก็นอน กำลังกินกำลังนอนนะครับนี่ เวลานี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับ <laughs> น้องปันฝันของเรานะครับ ก็กำลังกินกำลังนอนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็รู้ที่กินนะครับ แล้วก็รู้ที่นอนด้วยนะครับ ผม สาวน้อยคนสวยของเรานะครับ นี่ นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็มาอยู่ท่านี่เหมือนเดิม
นะอุนะไอ้อองจัง อืมว่า
กำลังกินเลยครับนี่กำลังกินกำลังนอนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตุ้ม ไปแล้วไปอีกแล้วเอา จะตื่นหรือเปล่า พ่อฟานคิดว่าไม่ตื่นนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่ามีพัดลมนะครับ ได้มีพัดลมแล้วน้องก็จะไม่ตื่นนะครับ <laughs> น้องติดพัดลมแล้วนะครับผม นี่ หาหมอนไม่เจอนะครับเนี่ย ติดพัดลม น้องติดพัดลมนะครับทุกวันนี้ กลางวันก็ต้องเปิดนะครับกลางคืนก็ต้องเปิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่เปิดไม่ได้ยุงเยอะนะครับกลางคืนนะครับก็จะได้จุดไฟไล่ยุงนะครับก็จะมีนะครับ ใบสะเดานะครับแล้วก็มา ใส่กับ แกลบนะครับ แล้วก็จุดนะครับเพื่อไล่ยุงนะครับเป็นแบบของโบราณนะครับที่ได้ คนเฒ่าคนแก่นะครับได้บอกมานะครับ จะไม่จุดยากันยุงนะครับเพราะว่าตัว น้องจะเมานะครับน้องปันฝันจะเมา <laughs> ตอนนี้ก็หลับไปแล้วนะครับ เมื่อกี้หลับท่าแรกนี่เป็นท่าที่สองของน้องนะครับ <laughs> นี่ น้องปันฝันนะครับ ติดพัดลมนะครับแต่ไม่ได้ติดนมนะครับติดพัดลม <laughs> โอ้หลับฉุยเลยนะครับนี่ แม่ FC ท่านใดนะครับอยากมากอดก็มากอดได้นะครับนี่หลับแล้วนะครับกอดได้เลยถ้าไม่หลับนี่กอดไม่ได้นะครับนี่ ชนนะครับ ซนนะครับซนนะครับก็จะจับ นุ่งผ้าถุงมานะจับเลยนะครับ นอนแบบสบายใจเฉิบเลยนะครับ เอาที่สบายใจเลยนะครับสาวน้อยคนสวยของเรานะครับนี่ อาปากด้วยนู่น ตาพลิบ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 อยู่นะครับ ฟังด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ว่าไม่ฟัง <laughs> แต่ไม่ตื่นนะครับ ตื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเย็น <laughs> เปิดพัดลมให้นะครับ ส่วนแม่ของเขานะครับแม่ของเขาแม่หญิงของเรานะครับกินอย่างเดียวนะครับ กินอย่างเดียวเลยนะครับนี่ โอ้นู่นดูเคี้ยวเลย นู่น เคี้ยวแบบอร่อยเลยนะครับเนี่ย โอ้แม่หญิง แม่หญิงนะครับ ถ้านอนนะครับแล้วถ้าลูกนอนเยอะไม่ได้นะครับ ก็จะปลุกนะครับขึ้น ไปให้กินนมนะครับ จะให้ไปให้กินนมเขา นอนนานไม่ได้นะครับ นอนนานไม่ได้เลย น้ำลายไหลด้วยนะครับนู่น สาวน้อยคนสวยน้ำลายไหลนะครับ โอ้นอนยังไงให้น้ำลายไหลเนาะนี่ เย้ เสียไหม เย้ ดูขานะครับ ดูท่านอนนะครับเนี่ย